ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่บ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสวนผสมผลไม้ยืนต้นนะคะ วันนี้เราก็หลังจากที่ฝนหยุดตกนะคะ เราก็จะมาเดินดูค่ะ น้องเงาะของเรานิดหนึ่งนะคะ แล้วก็น้องๆทุเรียนของเรา นี่จะเป็นน้องเงาะนะคะ เพื่อนๆดูน้องเงาะของเก่งดิ นะปีนี้ออกปีแรกนะเห็นไหม โอ้โหน้องเงาะจ๋า รีบๆโตนะจ๊ะเห็นไหมเงาะ <laughs> แล้วก็ทิ้งลูกก็มีนะเพื่อนๆนี่เอาไว้ดูต่างหน้าว่าลูกเงาะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ลูกเงาะโอ้โห น่ารักมากเหลือไว้ให้เราไม่กี่ลูกนะคะ ให้เราได้เห็นว่าเขาได้ออกลูกมา แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ จะได้ทำให้เขาอะค่ะ ได้รู้ค่ะว่าการนะคะ ติดลูกเนี่ยทำยังไง ผลเขาเนี่ยออกมาแล้วเขาควรที่จะเลี้ยงลูกของเขาเนี่ยให้เป็นผลผลิตให้เราได้อย่างไร ก็เป็นปีแรกอะค่ะ ที่น้องเงาะนะคะ ออกมาปีแรกแล้วก็เห็นผลไหมคะผลเนี่ยค่ะ ที่เก่งบอกว่าฝึกให้เขาเลี้ยงลูกของเขาอะค่ะนะคะอ่ะปีนี้เราก็รู้แล้วว่าน้องเงาะค่ะเขาได้ออกลูกมานะแล้วเดี๋ยวเขาก็เลี้ยงลูกเงาะเนี่ยค่ะ ให้โต <laughs> แล้วปีต่อไปอะค่ะเขาก็จะได้เนี่ยออกลูกมาเยอะๆนะให้เขาเนี่ยทำความคุ้นเคยกับการเลี้ยงลูกของเขาก่อนว่าการออกลูกติดผลเนี่ยทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝึกให้ต้นเขาอะค่ะได้เรียนรู้นะคะ ธรรมชาตินี่ต้นเงาะนะคะ ต้นเงาะนะคะอ่ะต้นเงาะนะคะ เงาะนี่ก็เงาะนะคะอ่ะนั่นเงาะอีกนะคะ นี่ก็เงาะนี่ค่ะ มีอยู่ประมาณ8ต้นนะ1ต้นนะคะ2ต้นนะคะนี่1ต้น2ต้นนะคะ3 4 5 6นะคะอ่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นเงาะของเก่งนะต้นเงาะของเก่งนี่นะคะอ่ะ1นะคะ1อ่ะ2ติดติดกันเนี่ยค่ะ3เห็นไหมอ่ะ นู่น นู่นค่ะ อ่ะต้นเงาะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันที่น้องทุเรียนด้วยนะคะ น้องทุเรียนของเก่ง วันนี้เราจะเดินบุกฝ่ากันมา เยี่ยมน้องทุเรียน นี่คือน้องทุเรียนนะคะ ซึ่งกิ่งก็จะค่อนข้างใหญ่แล้วนะ ลำต้นเท่าขาเก่งแล้วค่ะ แล้วก็กิ่งก็เริ่มอ้วนนะคะ นี่ให้เขา มีต้นมีกิ่งสร้างชุดใบไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือเขาก็สร้างระยะชุดใบไปเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีนะคะ นู่น นั่นก็หมอนทองนะคะ ซึ่งปลูกไว้เป็นต้นคู่เนี่ยค่ะน้องทุเรียนนะคะ ช่วงหน้าฝนก็จะรกนิดหนึ่งนี่นะคะ เรียงกันเป็นตับเลย อ่ะ ทุเรียนต้นคู่นะคะนั่นเห็นไหม นะคะอ่ะ อายุประมาณ3ปีนะอ่ะถ้ายังไงนะคะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้เก่งด้วยกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden สวนผสมผลไม้ยืนต้น วันนี้เก่งก็ได้น้องกระท้อนมาเพียบเลยนะคะ เก่งไปเก็บมา ได้มาเยอะเลยแหละ เต็มถังเนี่ยค่ะ น้องกระท้อน นะคะ อ่ะไปแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านนะคะ ก็จะมืดจะค่ำถ้ายังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เก่งกับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนสวนผสมผลไม้ยืนต้นไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับ เพื่อนๆชาว creator หรือว่าเพื่อนๆทุกในช่องทางนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์ให้กันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ